สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเจ้าตัวนี้ฮะ Sony Alpha 6500 หรือ A6500 ซึ่งก็จะเป็น APS-C ตัวท็อปในระบบของ E-mount นะฮะ ตัวกล้องเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24.2 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็น Exmor CMOS แบบ Front End LSI ซึ่งทาง Sony บอกว่าเจ้าตัว Front End LSI เนี่ยมันเพิ่มความสามารถของตัวเซ็นเซอร์ในการรับแสงหรือว่าในการให้ภาพที่ดีขึ้นในกรณีที่เราใช้ค่า ISO สูงๆ หรืออยู่ในที่ที่แสงมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะมีความเร็วในการโฟกัสอยู่แค่ 0.05 วินาที เท่านั้นเองก็เรียกว่า เจ้าตัว A6500 ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่ขึ้นทำเนียบกล้องโฟกัสเร็วที่สุดในโลกตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ระบบโฟกัสของเขาจะทำงานเป็น Hybrid Auto Focus คือมี Contrast Detection เนี่ยนะครับ 169 จุดแล้วก็ Phase Detection อีกถึง 425 จุดนะเยอะมาก ๆ คือเรียกว่าความเร็วในการโฟกัสในเจ้าตัว A6500 นี่ไม่ต้องห่วงเลยมันคือสุด ๆ ตัวหนึ่ง แล้วก็ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 11 ภาพต่อวินาที แล้วก็กดค้างเอาไว้เนี่ยนะฮะ buffer เขามีเยอะกระจุยกระจาย คือคุณสามารถจะถ่ายภาพได้สูงสุดต่อการกดชัตเตอร์ 1 ครั้งเนี่ย 307 ภาพ คือเรียกว่ากดกันลืมเลยทีเดียว หรือว่าถ้าใช้งานในลักษณะของ การถ่ายแบบ RAW บวก JPEG นะครับ คุณสามารถจะรัวชัตเตอร์ค้างเอาไว้ได้ถึง 100 ภาพต่อครั้ง โดยที่speed ไม่มีการตกเลย 11 ภาพต่อวินาที เรียกว่าใครที่ใช้งานพวกการถ่ายแอคชั่นหรือว่าพวกสายกีฬาเนี่ยนะฮะตัว A6500 นี่ตอบสนองงานคุณได้สบายๆ รอบๆตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็จะการวางปุ่มเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว A6300 นะฮะแต่ว่า body เนี่ยตัวนี้จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ body เป็นแมกนีเซียมอลลอยแล้วก็ตัวเมาส์เลนเองก็เพิ่มความแข็งแรงของตัวเมาส์นะฮะมีซีลกันน้ำกันฝุ่นละอองด้วย แล้วก็ปุ่มต่างๆของเขาเนี่ยมันดีไซน์เป็น one hand operate คือคุณสามารถจะทำงานกับตัวกล้องได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวนะฮะปุ่มต่างๆ ก็สามารถที่จะ customize ได้คือตามสไตล์ของ Sony อยู่แล้วแหละนะครับ มันสามารถที่จะตั้งปุ่มเป็นเมนูที่คุณใช้บ่อยๆเนี่ยก็เซตเอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ มีแฟลชในตัวไหมด้วยนะครับ ตัวนี้มีแฟลชให้ แล้วก็มี hot shoe สำหรับการต่อแฟลชนอก หรือว่าการต่อพวก อุปกรณ์เสริมอย่างพวกไมโครโฟนของ Sony เองเนี่ยก็ต่อผ่าน hot shoe ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ หน้าจอของเขานะครับจะเป็นหน้าจอขนาด 3 นิ้ว ระบบสัมผัสด้วย ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนละนะฮะความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ 621,600 จุด ปรับก้มเงยได้นะฮะก็คือเงยได้ 90 องศา แล้วก็ก้มได้ 45 องศาแบบนี้สำหรับการถ่ายมุมสูงมุมต่ำนะครับ ช่องมองภาพเนี่ยจะเป็นช่องมองภาพ OLED ความละเอียดจะอยู่ที่ 2,359,000 จุด แล้วก็ frame rate ของตัวช่องมองภาพเนี่ยนะฮะสูงสุดจะอยู่ที่ 120 frame per sec ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว คือเวลาที่เราแพนกล้องเร็วๆ หรือว่าถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยหน้าจอไม่มีการกระตุกให้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ สำหรับใครที่เคยใช้กล้อง Sony มาก่อนเนี่ยนะฮะถ้ามาจับตัว A6500 แล้วก็กดดูเมนูเนี่ยอาจจะรู้สึกได้ว่าเมนูของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป คือเจ้าตัว A6500 เนี่ยจะมีเมนูเป็น interface แบบใหม่และเรียกว่าเป็น generation ใหม่ของเมนู Sony ตัวเมนูเนี่ยก็จะมีสีสันสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็การจัดแบ่งหมวดหมู่ของเมนูก็แบ่งแยกละเอียดมากขึ้น นอกจากนั้นเรื่องของระบบวัดแสงของเจ้ากล้องตัวนี้นะฮะ กล้องตัวนี้แน่นอนมีระบบวัดแสงอยู่ 3 ระบบมาตรฐานอยู่แล้ว วัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ วัดแสงเฉพาะจุด แล้วก็วัดแสงเฉลี่ยหนักกลาง แต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่าอย่างการวัดแสงเฉพาะจุดของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะย่อขยายจุดได้ อยากให้จุดวัดแสงของเราเนี่ยนะฮะใหญ่หรือเล็กมากน้อยแค่ไหน ปรับตั้งจากเมนูได้ กับเขามีวัดแสงที่เพิ่มขึ้นมาที่กล้องตัวอื่นไม่มีก็คือวัดแสงแบบ เป็นไฮไลท์นะฮะตัววัดแสงแบบไฮไลท์เนี่ยก็คือตัวกล้องจะวัดแสงและคุมไฮไลท์เอาไว้ เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปขุดไฟล์ภาพต่อ เพราะว่าถ้าไฮไลท์เราไม่เกินเนี่ยนะฮะเราสามารถจะไปดึงในส่วน Shadow ได้ อย่างบางคนบอกว่าเวลาถ่าย landscape ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือคุมไฮไลท์ให้มันไม่เกินค่า histogram หรือว่าค่ากราฟแสง แล้วก็ไอ้ส่วน Shadow เนี่ยช่างมันแล้วเดี๋ยวเราไปดึงขึ้นมา การวัดแสงแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้การถ่ายภาพลักษณะนี้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของวัดแสงของเขาก็คือเขามี entire screen average ก็คือวัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพ แต่เป็นเฉลี่ยทั้งภาพที่ตัวกล้องจะคุมค่าวัดแสงเอาไว้นะฮะไม่ให้ค่าวัดแสงเนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมา ไม่อย่างนั้นเองเนี่ยเวลาที่เราใช้วัดแสงแบบ multi เนี่ยบางครั้งกล้องวัดแบบหนึ่งพอช็อตที่ 2 วัดอีกแบบหนึ่งแสงมันก็จะกระโดดไปกระโดดมา แต่ว่าถ้าใช้เป็นตัว entire screen average เนี่ยนะครับก็จะคุมค่าแสงเอาไว้ให้ค่าแสงก็จะเป็นค่าเดิมอยู่ตลอด ก็สะดวกดีเหมือนกัน แล้วก็ ตัวกล้องนะฮะสามารถที่จะตั้งค่า fine tune นะครับของวัดแสงได้ คือเขาจะเรียกว่าเป็น Exposure Standard Adjustment ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งละเอียดได้เลยว่าวัดแสงแต่ละแบบจะให้เพิ่มหรือลดค่าความสว่าง มากน้อยแค่ไหนนะฮะ คือเราสามารถจะชดเชยได้ใน1 stop นะครับ แล้วก็1 stop ของเขาเนี่ยมันซอยย่อยเป็น1ส่วน6 stop ให้ เพราะฉะนั้นการปรับ fine tune ของวัดแสงค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียว คืออย่างบางทีเรารู้สึกว่าเวลาที่เราใช้วัดแสงเฉลี่ยทั้งภาพแล้วทำไมภาพ ที่ได้หรือว่ากล้องมันถ่ายให้เนี่ย under ทุกครั้งเลย อยากจะดึงสว่างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็มาปรับ fine tune ตรงนี้ ระบบ white balance นะครับก็มีอะไรพิเศษมากขึ้นคือตัวนี้ใน auto white balance เนี่ยเขามี priority ให้เราตั้ง คือเราสามารถจะตั้งได้ว่า priority เนี่ยนะฮะจะเป็น standard อันนี้ปกติแล้วก็คือใช้งาน auto white balance แบบปกติกับ ambient ambient เนี่ยเขาพยายามจะดึงค่าแสงสภาพแวดล้อมเอาไว้ คุมค่าแสงสภาพแวดล้อมเอาไว้ อย่างเช่นถ้าเราถ่ายในแสงที่มันเป็นพวกทังสเตนนะหลอดสีเหลืองๆห้องก็จะเป็นโทน warm เนี่ยนะครับ ถ้าเราคุม ambient set ambient เป็น priority ภาพที่ได้ก็จะเป็นโทน warm warm tone มา แต่ถ้าเราตั้งค่าเป็น white ก็คือเป็นสีขาวเลย ค่า auto white balance ที่เขาคิดให้ก็จะเป็นขาวตรงให้ คือถ่ายในห้องที่เป็นสภาพแสงเหลืองๆ แต่ว่าถ่ายออกมาก็ยังเป็นสีขาวตามมาตรฐานนะ ตรงนี้เราเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสภาพแวดล้อมจริง หรือว่าจะให้มันปรับเป็นสีขาวจริง ๆ ความเร็วชัตเตอร์ของเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะถ่ายชัตเตอร์สูงสุดได้ถึง1ส่วน 4,000 วินาที แล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ให้ด้วย สามารถถ่าย Silent Shutter ได้นะครับ เวลาถ่าย Silent Shutter ก็เงียบสนิทเลยฮะไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ว่าคุณถ่ายภาพ ตัวกล้องเนี่ยเขาประกันตัวชัตเตอร์ไว้ถึง 200,000 ครั้ง ถือว่าเป็นสเปคที่สูงมาก ๆ เพราะว่าปกติเองเนี่ยอย่างพวกกล้อง DSLR ตัว top นะฮะหรือว่ากล้องระดับมืออาชีพทั่วไปก็จะประกันชัตเตอร์แค่ 150,000 ครั้งหรือ 100,000 ครั้งเท่านั้นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ถึง 200,000 ครั้ง รวมถึงว่าระบบชัตเตอร์ของเขาเนี่ยกลไกมันจะมีระบบ mechanic ที่ป้องกันการสั่นไหวของชัตเตอร์ คือเรียกว่าเวลาที่เรากดชัตเตอร์เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะแทบจะไม่มีการสั่นไหวเลยนะครับ นิ่งมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้พวก speed shutter ต่ำๆหรือว่าใช้พวกเลนส์ tele ที่มันมีทางยาวโฟกัสสูงๆนะครับ เวลากดชัตเตอร์ตัวนี้ไปก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่เรากดชัตเตอร์แล้วกล้องมันจะสั่น ตัวกล้องเนี่ยมีระบบกันสั่น 5 แกนให้ด้วยนะครับ ก็อยู่ในตัวเลย ทางโซนี่บอกว่าเจ้ากันสั่น 5 แกนของเขาสามารถที่จะลดการสั่นไหวได้ถึง 5 stop แล้วก็ทำงานได้ทั้งภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอก็มีกันสั่นช่วยอยู่แล้วนะครับ RAW file ของเขาเนี่ยจะเป็น RAW file 14 บิตด้วยก็ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไฟล์ไปทำต่อเนี่ย 14 บิตนี่ดึงขึ้นมาได้อีกสบายๆ ค่า ISO ของเขานะครับจะอยู่ที่ 100 ถึง 25,600 แล้วก็สามารถที่จะขยายสูงสุดได้ถึง 51,200 คือ Native ISO ของเขาเนี่ยจะเป็น 25,600 นะฮะแต่ว่าสามารถที่จะเพิ่มขยายค่า ISO ขึ้นไปได้ แล้วก็เท่าที่ได้ทดลองใช้เนี่ยนะครับ ISO 6004 นี่คุณภาพของภาพยังสบายๆ ก็ต้องขอบคุณเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ของเขาด้วยนะฮะที่ว่ามันสามารถที่จะรับแสงในที่มืดหรือว่าคุมคุณภาพของไฟล์ภาพได้ดีขึ้นในที่แสงน้อย เวลาที่เราใช้ช่องมองภาพเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะใช้หน้าจอทัชสกรีนเนี่ยเลื่อนจุดโฟกัสได้ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัว A6500 เนี่ยคือพี่ใหญ่ว่าเขาคิดมาเรียบร้อยแล้ว กล้องหลาย ๆ ตัว เวลาที่มองช่องมองภาพเราใช้นิ้วเลือกจุดโฟกัสหรือว่าเลื่อนจุดโฟกัสที่หน้าจอทัชสกรีนได้ แต่ปัญหาใหญ่ ๆ ก็คือว่าเวลาที่เรามองไปเนี่ยจมูกเราจะไปโดนกับหน้าจอ แล้วมันจะกลายเป็นว่าจมูกเราเนี่ยไปเลื่อนจุดโฟกัสเอง บางครั้งเองเราก็ไม่ต้องการจะเลื่อนจุดโฟกัสนะฮะแต่ว่าเขาก็เลื่อนให้ ซึ่งตัว A6500 จะไม่มีปัญหานั้น เพราะว่า A6500 เนี่ยเขาสามารถจะเลือกได้ว่าคุณจะทำงานแค่ครึ่งหน้าจอ หรือว่าคุณจะทำงานแค่1/4ของหน้าจอนะครับก็เลื่อนหดลงมาอีกบางคนนิ้วสั้นอย่างพี่ใหญ่เนี่ยนะนิ้วไม่ยาวเนี่ยก็ตั้งเป็น1/4ก็สะดวกดี เพราะว่าเราก็เลื่อนอยู่แค่ตรงนี้นะฮะมันทำให้การใช้งานของหน้าจอเวลาที่เราใช้ Electronic Viewfinder หรือช่องมองภาพเนี่ยมันใช้งานได้จริง ด้วยความที่ตัว A6500 เนี่ยนะฮะเขามีจุดโฟกัสแบบ Phase Detection ถึง 425 จุด มันก็เลยสามารถที่จะใช้งานกับพวก Lens Adapter ที่เป็น Auto Focus ได้ อย่างตัวที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว Tech Art นะฮะ ซึ่งใส่เลนส์ M นะฮะ ตัวนี้เป็น Leica M แล้วก็ทำงานเป็น Auto Focus ได้ตามปกติ ความเร็วในการโฟกัสก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับการรีวิวตัว A6500 ก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอของเขา เพราะว่าตัว A6500 เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือออกแบบมาสำหรับการถ่ายวิดีโอแบบเต็มๆ คือรองรับงานวิดีโอตั้งแต่ Serious Amateur ไปถึงงานมืออาชีพได้สบายๆนะครับ เจ้าตัวกล้องตัวนี้ถ่ายวิดีโอเป็น 4K แล้วก็ 4K ของเขาเนี่ยไม่เหมือน 4K คนอื่น คือ 4K ตัวนี้จะเป็น Full Pixel Read Out ไม่มีการ Binding ไม่มีการลดคุณภาพของไฟล์ภาพ ตัววิดีโอเนี่ยเวลาที่เราถ่าย 4K แบบ Super 35 ที่ Sony เรียกเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาจะถ่ายวิดีโอ ที่ความละเอียด 6K ไม่ใช่ 4K นะ ถ่ายที่ 6K เลย แล้วก็เอามาบันทึกเป็น 4K เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมาเต็มๆ ความคมชัดของภาพมาครบ นอกจากนั้นเจ้าตัว A6500 เนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น slow motion ได้ 5x นะฮะ แล้วก็ Quick Motion หรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบเร็วๆเนี่ยนะครับได้ถึง 60x ในตัวกล้องเลย เราไม่ต้องไปใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอเนี่ยมาดึงยืดออกหรือว่าหดเข้านะสามารถสั่งได้จากตัวกล้องตอนถ่ายเลย แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้เขามี Picture Profile มาให้นะแบบงานมืออาชีพเลยคือกล้องระดับงานอาชีพของ Sony มีอะไรเจ้าตัว A6500 ใส่มาให้แบบนั้นมี S-Log 3 ด้วย ซึ่งตัว S-Log 3 เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะฮะให้มันมีค่า Dynamic Range ได้ถึง 1,300% พูดง่ายๆคือดึงแสงขึ้นมาได้อีกมากกว่า 13 stop แล้วก็ตัว Gamma Display Assist นะฮะ คือปกติเวลาที่เราถ่ายอย่างพวก S-Log หรือว่าพวก Color Gamma ที่เป็น งานวิดีโอเนี่ยจะดึงพวกสีหรือว่าพวกค่า contrast เนี่ยเป็น flat นะฮะ สีมันจะจืดๆ มันจะตุ่นๆ ถ้าเราเปิดปกติแบบนั้น หน้าจอของเราเนี่ยมันก็จะแบบประเภทจืดๆ นิดนึง คือบางทีมันดูลำบาก ซึ่งตัวนี้ Sony ก็แก้มาให้ด้วยการใช้ Gamma Display Assistant นะครับ ซึ่งก็จะแสดงภาพเป็นภาพแบบปกติ สีสันปกติ แต่ว่าเวลาที่เซฟวิดีโอจะเซฟเป็น Color Gamma ตัวนั้นนะฮะ ก็จะได้ Color Gamma คุณภาพดีอยู่ในขณะที่ว่าการ มองจอตอนถ่ายก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เขามีตัว Zebra Function มาให้ด้วยสำหรับโชว์พื้นที่ที่มันมีการ wash out ไป ซึ่งงานวิดีโอเนี่ยตัว Zebra Function ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว หน้าจอเป็นหน้าจอ Touch Screen อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่เราถ่ายวิดีโอเราสามารถที่จะ จิ้มจุดโฟกัสได้จากหน้าจอกล้องก็จะดึง auto focus ไปให้ แล้วเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าจะให้มันขยับโฟกัสเนี่ยนะครับเร็วช้ามากแค่ไหน กับอีกอย่างก็คือด้านข้างของตัวกล้องเนี่ยมีช่องเสียบไมโครโฟนมาให้อยู่แล้วนะครับ มีช่อง HDMI มาด้วย ซึ่ง HDMI ของเขาเนี่ยนะฮะ output ออกมาเป็น Clean HDMI 4K 30 frame per sec สามารถที่จะรองรับการต่อมอนิเตอร์ข้างนอกได้ หรือว่าใครที่จะใช้งานพวก external recorder สำหรับงานวิดีโออัดวิดีโอ 4K เนียบๆเนี่ยนะฮะใช้ external recorder ตัวนี้ก็สามารถจะ output ไฟล์ไปให้ได้ output สัญญาณไปให้ได้ นอกจากนั้นพอร์ตด้านบนหรือว่าตัวช่อง hot shoe เนี่ยมันรองรับการต่อไมโครโฟนแบบ XLR ซึ่งก็จะเป็นไมโครโฟนในงานของพวกงานอาชีพนะฮะ โดยการใช้งานร่วมกับตัว XLR adapter ของ Sony นอกจากนั้นอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือโหมดที่เรียกว่าเป็น Photo Capture ซึ่งเจ้าตัวกล้องตัวนี้สามารถจะดึงภาพจากไฟล์วิดีโอ ถ้าเราถ่ายเป็นไฟล์วิดีโอ 4K เนี่ยมันสามารถ capture ภาพเป็นไฟล์ 8 ล้านพิกเซลได้ คือเราถ่ายเป็นวิดีโอมาก่อน แล้วอยากได้เป็นภาพนิ่ง ก็มาดึงเซฟเอาได้ ตัวกล้องเนี่ยนะครับชาร์จไฟจาก USB แล้วก็สามารถที่จะเสียบไฟเข้าไปนะฮะตอนที่เราทำงานได้ คือเราสามารถใช้พวก power bank นะครับหรือว่า external battery เนี่ยนะฮะเอามาเสียบแล้วก็ถ่ายไปได้สำหรับใครที่ต้องการถ่ายวิดีโอยาวๆ หรือถ่ายงานยาวๆ โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าตัวแบตเตอรี่กล้องจะหมดไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือว่าเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมี Wi-Fi แล้วมี NFC แล้วลงแอปพลิเคชันในตัวกล้องเพิ่มได้แล้วเนี่ยนะครับ กล้องตัวนี้มีบลูทูธด้วย เราสามารถจะ sync ตัวกล้องกับโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธแล้วก็ให้เขาดึงค่า GPS จากตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอามาเซฟไว้อยู่ในไฟล์ภาพได้ตลอดเวลา คือปกติเนี่ย การต่อ Wi-Fi กล้องกับมือถือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินแบตเตอรี่ทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวมือถือโซนี่ก็เลยแก้ปัญหาว่าต่อเป็นบลูทูธซะเพราะว่าบลูทูธเองเนี่ยกินไฟน้อยกว่ากันเยอะ เราสามารถจะต่อตัวกล้องกับมือถือทิ้งเอาไว้อยู่ตลอดเวลาได้ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายภาพ กล้องก็จะไปเอาค่า GPS ค่าพิกัดจากตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะมาเซฟลงไปในไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอก็มีเซฟค่าให้เหมือนกัน รวมๆก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวกล้อง A6500 เนี่ยมันเป็นกล้อง APS-C size ที่ฟังก์ชันจัดเต็มมากทุกอย่างที่ Sony มีในเทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะฮะใส่มาให้อยู่ในตัวนี้ ความเร็วในการโฟกัสไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ติดอันดับ ของกล้องที่โฟกัสเร็วที่สุดในโลก เรื่องของงานวิดีโอ เรื่องของงานภาพนิ่งจัดเต็มนะฮะ โดยเฉพาะงานวิดีโอเนี่ยถ่าย 4K คุณภาพดีมาก แล้วก็คุณสมบัติของตัว ฟังก์ชันในการถ่ายวิดีโอการปรับจูนค่าไฟล์วิดีโอเนี่ยใส่มาให้ครบ ก็สำหรับใครที่สนใจกล้องที่ตัวเดียวจบนะฮะได้ทั้งภาพนิ่ง ได้ทั้งงานวิดีโอ ลองดูตัว Sony Alpha 6500 ดูครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ